สวัสดีจ้า กินอาหารเที่ยงกันนะจ๊ะ วันนี้ขอเป็นฝรั่งหนึ่งวัน สปาเกตตี้โบโลเนส เอาเนื้อหมูป่ากับเนื้อกวางผสมกันนะจ๊ะ แล้วก็จะขูดชีสแข็ง ใส่เยอะๆ แม่ตัวเล็กชอบกินชีสมาก ชีสแข็งเนี่ย หรือว่าชีสพาร์เมซานนะจ๊ะ เขาก็จะมีรสชาติเค็มๆ หน่อย เค็มๆ นัวๆ หอมเชียว เพื่อนก็เอามาฝากจากสวิสนะจ๊ะ เมื่อก่อนอร่อยอร่อย เดี๋ยวนี้มีความรู้สึกว่าคุณภาพเขาไม่ค่อยจะอยู่ตัวเท่าไหร่ ไอ้ยะ ใส่เป็นโพนเลยจ้ะ อร่อยอย่าบอกใครเลย หาพริกป่น นี่ก็ใส่บักพริกป่นด้วยจ้ะ รุ่นเผ็ด 10 เท่ากว่าพริกธรรมดา มันจะป่นแบบละเอียดมาก แต่เผ็ดมากๆ ว้า เผ็ดโคตรเผ็ดเลย จะบอกให้ ใส่เยอะๆ นี่รุ่นปิดท่อลมหายใจเลยนะจ๊ะ คือมันเผ็ดมาก เพิ่มเกลืออีกจักหน่อย บ้านนี้เขากินเกลือชมพูกันนะจ๊ะ เกลือชมพูรสชาติหวานเข้ม อุ้ย หอม หอมชีสมากเลย มาเด้อจ้า กินโชว์บ่ได้เด้อจ้า ใจยังไม่กล้าพอ วันนี้ก็ขอเป็นเด็กเส้นหนึ่งวันนะจ๊ะ มา แซ่บๆ นำกันจ้า